เจ๊านี้สมศรีไปทำงานก่อนเปิ้นเนาะ สมศรีก็ไปทำขนมปัง อันนี้ขนมปังนี่ทำไว้ตะวาแล้วเจ้า ใส่พิมพ์ไว้ตั้งแต่ตะวา แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็ฟูขึ้นมา หันปะ ขนมปังตี้สมศรีทำตะวา เอาจะไปอบอันนี้สำหรับอาหารกลาง สำหรับตอนเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาทำขนมปังตอนเจ๊า อันนี้สมศรีก็ทำตี้ใส่ถังไว้เนาะ สมศรีก็ต้องมาตัดมาเป๋นแก่นเป๋นแก่นเจ้า อันนี้เอาออกจากถัง เฮาก็จะปั้น บ่มีเวลาปั้นหรอก สมศรีก็ตัดกะระยะเอาเจ้า กะเอาขนาดหื้อมันเต้ากั๋น เต้าพ่องมันก็จะมีเต้าพ่อง บ่เต้าพ่องเนาะ คนเฮาเกิดมาวันเดียวกั๋น นิ้วมือยังบ่เต้ากั๋นเลย นี่แหละเจ้า สมศรีก็ตัด ตัดแล้วก็เอาใส่เม็ดธัญพืช เอาจิ้มกับเม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทอง เม็ดอะหยังนี่แหละเจ้า สมศรีก็จะทำไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 50 แก่น ทำสามถาดเจ้า ถาดละ 15 ก็ 45 แก่น สำหรับแป้งอันนี้แหละ แล้วสมศรีจะมีแป้งแหมอย่างนึ่ง แป้งแหมอย่างนึ่ง เดี๋ยวจะทำหื้อผ่อนะเจ้า นี่เสร็จละ ก็ทำหื้อมันครบนี่แหละเจ้า เดี๋ยวตัดภาพไปตี้แป้งแหมอย่างนึ่งเลยเนาะ คลิปมันยาวเกิน อันนี้สมศรีก็ทำแป้งแหมอย่าง แป้งอันนี้มันเหนียว สมศรีต้องเอามือจุ่มน้ำเจ้า แล้วก็เด็ดเอา <laughs> แล้วก็เอามือปั้นๆ เอาเจ้า มันก็จะมีแป้งสองอย่างเนาะ แป้งแหมอย่างนี่เอามีดตัดมันได้ แต่แป้งอันนี้ลำนี่นะ ขนมปังอันเนี้ย ตี้สมศรีเยียะตะวาเนี่ยเจ้า เมินๆ ไหนจะเยียะเตื้อขนมปังอันเนี้ย อันนี้เปิ้นใจ๊ขนม เปิ้นใจ๊แป้ง แป้งอะหยังนี่ แป้งทำครัวซองต์นะ เอามาทำขนมปัง แล้วเขาก็จะใส่เบียร์ ใส่นมลงไปเจ้า ในแป้งอันเนี้ย สมศรีก็ไปเปิดเต๋าก่อน เดี๋ยวจะไปอบแหมอย่าง คนก็มาถามกิ๋นละ เพราะวันนี้ไปทำงานขวายนะคะ พนักงานก็มาถาม ได้จะเสร็จอะ <laughs> อีสมศรีก็เร่งปั้นเลยเจ้า พนักงานเดินมาถามติ๊กๆ ลูกหัวหน้ายังบ่มาสักคนอะ สมศรีไปก่อนเนาะวันเนี้ย หัวหน้ามาประมาณ 8 โมงป๋าย วันนี้บ่ได้เยียะหยังนักไง สมศรีก็เลยไปก่อนเปิ้น ไปถึงก็ไปทำขนมปัง ไปเปิดเต๋า ไปอย่างนี่แหละเจ้า ก็มีป้อบ้านแม่บ้านพนักงานก็มาทำงานแล้วแหละ แต่วันนี้หัวหน้าเปิ้นมาขวาย อันนี้ทำเสร็จละ นี่เจ้า เฮาก็เอาไปอบ อันนี้บรรยากาศ หัวหน้ายังมา แต่สมศรีทำขนมปังเสร็จแล้วเนาะ เอาไปอบละ อันนี้ถ่ายหื้อผ่อเนาะ นี่แหละห้องครัว เดี๋ยวจะไปถ่ายในเต๋าปุ้นในห้องครัว ยังบ่ได้เปิดไฟ แต่สมศรีมาก่อนเปิดเนาะ มันก็เลยยังบ่ได้เปิดแต่เจ้า อันนี้เครื่องเทศทั้งหลาย ถามว่าสมศรีฮู้จัก อ่านได้ว่าอ่านได้ ลูกพี่บ่เขียนจื้อติดนะ สมศรีอ่านจะได้สักตั๋วนะ แต่สมศรีใจ๊ดมเอา ลูกพี่บอกเธอดมเอา เธอจะฮู้ว่าเป๋นอะหยัง <laughs> อันนี้ขนมปังนี่สมศรีเยียะแล้วเนาะ สมศรีก็อบตังลุ่มตังบนหันวะ อันนี้เป๋นขนมปังเป๋นแก่นเจ้า อบตังล่าง มันก็ก่อยพองขึ้นมา พองขึ้นมา หันก่อ ตังบนเป๋นขนมปังอันยาว ไว้ตอนเจ้า ต้องอบสองอย่างนะ อันนี้ถ่ายหื้อผ่อ บรรยากาศ เดี๋ยวสมศรีจะไปตั้งโต๊ะก่อนเจ้า ต้องไปเอาเนย เอาแยมออกก่อนเนาะ อาหารเจ๊า สำหรับอาหารเจ๊า รอขนมปังเสร็จ สมศรีก็จะมาตั้งโต๊ะ อันนี้เอาจานมาวางก่อน เอาเขียงมาวาง เอามีดมาวาง อันนี้ช็อกโกแลต สมศรีก็ออกมาใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยวขนมปังเสร็จ พนักงานก็จะมาหยิบเอา เขาจะกิ๋นขนมปังกับช็อกโกแลต บางคนนะ บางคนก็กิ๋นช็อกโกแลต ทาเนยแล้วก็เอาช็อกโกแลตใส่เจ้า ช็อกโกแลตเป๋นแผ่นนี่เนี่ย มันจะมีแบบหวานและไม่หวานเนาะ บางคนก็ใส่แยม บางคนก็บ่ใส่ บางคนก็ใส่ช็อกโกแลตเอาเจ้า นี่ก็จะมีแยม มีเนย สมศรีก็ออกมาตั้ง พนักงานก็เดินมาถาม ได้จะเสร็จกี่นาที วันนี้ขวายไง ทุกครั้งจะไปทำงาน 7 โมง จะก็วันนี้ไปทำงาน 7 โมงเกิ่ง ขวายไปเกิ่งชั่วโมง เพราะวันนี้บ่ใค่ยุ่ง อย่างสมศรีบอกแหละ แยมเยิมมาอย่างนี้ก็ทำเองนะ บ่ได้ซื้อ ถ้าไปซื้อเอาบ่ไหวเจ้า เพราะมันแพงเนาะ ทำเองแล้วก็ทำทีกับหม้อใหญ่ๆ เลย ช่วงนี้คงบ่ได้ทำหรอก เพราะว่าทำงานแหมเดือนนึ่งก็จะ หัวหน้ามันก็จะหมดวาระแล้วเนาะ นี่เจ้า ตั้งไว้เลย เสร็จละ อันนี้ขนมปังหันก่อ ปู๊นเนี่ย พนักงาน สมศรีออกไปแล้วสามถาด ยังสองถาด มันต้องเพิ่มเวลา อันนี้มันยังบ่เสร็จเนี่ย พนักงานมายืนรอเต็มหมด <laughs> นี่เจ้า ขนมปังตี้สมศรีอบแล้ว สีสันน่ากิ๋นเนาะ เหลืองอร่ามสวยงาม อันนี้เจ้า อันนี้ขนมปังเม็ดธัญพืช ตี้สมศรีอบไปแล้วเสร็จเรียบร้อย อันนี้ขนมปังยาวตี้สมศรีอบตะกี้เนาะ สำหรับกลางวันเจ้า จะเอาออกจากพิมพ์ละ เพราะมันเสร็จพอดี มืออีกข้างนึ่งแกมโทรศัพท์ อันนี้ก็ฮ้อนอยู่ อันนี้สมศรีก็ถ่ายหื้อผ่อ ก็ประมาณนี้แหละเจ้า เสร็จแล้ววันนี้สมศรีก็ทำหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็มาจ้วยลูกพี่ตั้งโต๊ะเลย ตัดภาพมาเลย เพราะว่าสมศรีปอกแครงแครอท ปอกหัวหอมไว้วันจันทร์เลยเจ้า เพราะว่าวันนี้บ่ใค่ยุ่ง สมศรีก็มาจ้วยลูกพี่ตั้งโต๊ะ ทำแป้งขนมปังเนี่ย อย่างละหมดแล้วนะเนี่ย มาจ้วยลูกพี่ตั้งโต๊ะเจ้า อันนี้อาหารวันนี้เนาะ อาหารบุฟเฟต์วันนี้ วันนี้สมศรีบ่ใค่ยุ่งเต้าใด มันก็จะมีอาหารตะวานั่นแหละ มันก็จะปะปนกั๋นไป วันนี้มีหยังก็เอาออกมาหื้อหมดเลยเจ้า ถ้าเขากิ๋นหมด เฮาก็เอาขว้างละ เพราะวันจันทร์ก็เริ่มทำใหม่หมดทุกอย่างเนาะ เพราะวันนี้มันเป๋นวันศุกร์ จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะ นี่อาหารทั้งหมด เสร็จแล้วสมศรีก็จะไปทำความสะอาดนะคะ เป๋นได้ทุกอย่างเลยสมศรี อันนี้มาทำความสะอาดห้องเก็บของ เพราะเดี๋ยวแหมกี่วัน แหมเถิงเดือนก็ต้องเก็บของออกแล้วเนาะ นี่เจ้า ต้องมาทำความสะอาด เริ่มปฏิบัติการ <laughs> ขนของออกก่อน มันเกิก สมศรีก็มาทำความสะอาดเจ้า ทำความสะอาดเสร็จละ ถึงเวลาถู ไปหาม็อบหาบ่เจอ บ่ฮู้เขาเอาไว้ตังใด อี่สมศรีใจ๊ผ้าขี้ริ้วนี่แหละค่ะ เจ็ด คร้านไปเซาะหาแหม ตึกมันตึกใหญ่เนาะ กว่าไปเซาะแหม โอ้ มันเซาะมันเซอะยากคนเดียวเลยเจ้า เอาผ้าขี้ริ้วนี่แหละ เช็ด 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 เสร็จเรียบร้อย อันนี้ถ่ายหื้อผ่อ ทำได้เต้าตี้ ได้แค่ไหน แค่นั้นแหละเจ้า เพราะว่ามันได้ทำความสะอาดมาเมินแล้วเนาะ สมศรีก็ถ่ายหื้อผ่อเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยเจ้า สะอาดละ เดี๋ยวก็เก็บของมาไว้เหมือนเดิม แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ห้องมันก็บ่ใหญ่เนาะ ห้องมันแคบๆ เอง เสร็จแล้ว ได้เวลากิ๋นข้าว ไปกิ๋นข้าวแล้วเจ้า ก่อนกลับบ้าน
Where you go?
He's writing our goodbye.
Goodbye notice.
On the 20, on the 19.
Yeah, it's a Friday.
19 April, we are inviting all the people down for a drink and some snacks.
Okay.
And you also have to be here.
What time?
At 3 o'clock.
Okay.
And you can ask Jakob if he can come.
Jakob to come.
Okay. Number 19.
Number 19 is a
Friday.
This month?
Reception.
Next month.
Next month?
Yeah.
Yeah.